เบียร์ระวังนะมันบิดหนีนะระวังนะ
ก็เราเตะแบบโอ้โหน่าเกลียดจัดเลย ไม่มีบอลเลยอะ บอลน่าเกลียดไหมบอล ระวังไม่เตะพี่บอลอย่างเดียวไม่เตะไม่ตัดเล่น พี่บอลน้องพี่บอลพี่บอลน้องพี่บอลเล่น
เบียร์มาที่นี่หนาวก็หนาวร้อนก็ร้อนที่หายเลย มึงไม่ต้องพูด มึงไม่ต้องพูด
พี่บอลน้องพี่บอลเล่นไปก่อน จังหวะแรกไม่ได้เปรียบ ย้อนมาครับจังหวะแรกจังหวะแรกก้มเล่น เอาเลยลง
เอาละมาดูเกมกันต่อครับ เรามาดูกันต่อครับ ต้องบอกว่าในคู่นี้เงื่อนไขคือชนะ ที่หนึ่งในสายครับแพ้ได้ไปแข่งขันอีกหนึ่งนัดครับเพื่อไปลุ้นกันต่อ เอาละดูว่าราชานนท์ เอาเสียบอลกลางทางให้กับทางด้านเจ๊แอนทะเลสด โอ้โหต้องบอกว่าโซนปากช่องเจอกันเองฮะ นี่ฮะเจ๊แอนทะเลสดปากช่องฮะราชานนท์ก็น่าจะปากช่องเหมือนกันครับ มายังอยู่ที่ด้านธวัชชัยแล้วโอ้โหบิดขวามาลูกนี้ก็ไม่ได้อีกครับ
อะไรริมมึงบ้างอะไรมึงพูดอะไร อะไรพูดอะไรริม
บอกอาจารย์ทัศน์เลิกแล้วเหรอ
เอาละเราดูกันต่อครับยัง
ระวังพี่บอลข้างหลังไม่เอาข้างหลังไม่เอา
อยู่ครับนี่ฮะ ยังอยู่ในด้านนี้ฮะชนพัฒน์ แล้วต้องบอกว่าหูอย่างเร็วอย่างหนาแล้วตีมาสุดท้ายไม่ได้ฮะ โอ้ต้องบอกว่ายังได้แค่บีฮะยังไม่ออกด้วยแล้วจะพาทัวร์มาลูกนี้สุดท้ายโอ้หลอกไปสองนี่ฮะหลอกไปสองแล้วจะได้แค่ไหนไรล็อกขวาตันขวาลูกนี้ ไม่ได้ครับแล้วดูกันต่อครับยังอยู่ที่ราชานนท์จะได้โต้กลับมาบ้างแล้วสุดท้ายเสียฟาว
ระวังนะครับข้างหลัง พอเล่นได้เลยครับพอไม่ขยับบอลข้างหน้าแล้วพี่ พอมาเล่นได้เลย
คู่ต่อไปครับพิจารณาอีกหนึ่งคู่ครับผู้ชนะสายบีจะพบกับด้าน
เล่น
ผู้ชนะสายบีครับผู้ใหญ่พัชรีเอ็กซ์
พี่บอลเที่ยวพี่บอลเที่ยวพี่บอลเที่ยว พี่บอลนะไม่เตะพี่บอลนะ
เสียแม็กไมโครซิ่งครับจะพบกับด้านเด็กสร้างบ้านครับ เอาละแล้วก็เรียบ เลย
เอาไหมเอาไหม
โอ้โหต้องบอกว่าขวาโค้งขวาไหลของนั่นเจ้าลุงเจริญ
ไป
โอ้ขึ้นนำไปแล้วเหรอ
อือหือ
โอ้โดยขวาของนั่นลุงเจริญครับ เอาละครับมาดูกันต่อประตูที่สอง จะออกหน้าไหนแล้วสุดท้ายสัญญาณนกหวีดไม่ดังอย่าหยุดเล่นนะ โอ้โหผู้ตัดสินบอกว่าเป็นไหลเท่านั้นนะเอาเราย้อนมาเป็นการฟาวล์ครับเมื่อเห็นไม่ได้เปรียบครับ เดี๋ยวสัญญาณนกหวีดเท่านั้นนะ ดูว่าฟรีคิกครับ โอ้ระยะมุมธงเลยฮะ ระยะ corner kick เลยครับ ยังอยู่ที่หน้านี่ฮะชนพัฒน์หรือน่าจะปู สัญญาณนกหวีดก่อนครับ ขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณมาดามด้วยครับ โอ้น้ำ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับโอ้ขอบคุณที่คิดถึงกันครับสำหรับทางทีมงานมาดามหลิวครับ
แสดงว่าวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
โอ้น้ำขวดนี้ ต้องบอกว่าหวานเจี๊ยบ สัญญาณนกหวีดเท่านั้นครับ
กลับมารับตังค์ที่นี่ไง
เอาเรายัดมาลูกนี้ ไปสกัดกันเองนะครับ แม่เกือบได้ tap in อยู่แล้วฮะของด้านทีมทีมงานราชานนท์เรามาดูครับของด้านเจ๊แล้วก็เจทะเลสดปากช่อง จะหาตูไปก่อนเกินเสมอกันได้ไหมกันอย่างไรครับเอาเรายัดมาลูกนี้ได้ไหมของด้านเจแอนทะเลสดเจแอนปักเจแอนโอ้โหสุดท้ายไม่ได้ฮะแล้วโดนเคลียร์ออกข้างมา
ทันนะอาจารย์ผมเข้าใจครับเข้าที่บอลนะพี่ระวังหน่อยฟุตบอล save หน่อย save หน่อยโอเค ผมให้จังหวะเดียวนะครับผมถือว่าอันตราย ไม่เปล่านะก้ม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  เตะที่บอลพี่แต่มันแรงนิดนึงผมเตือนให้แล้ว
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ด้วยครับมาดามหลิวครับ ในวันที่ 15 มิถุนายนครับณสนามโรงเรียนบ้านทุ่งแดงครับจัดการแข่งขันรายการจุดโทษครับ รายการจุดโทษที่ได้ทำบุญกับโรงเรียนบ้านทุ่งแดงด้วยฮะ แชมป์รับ 20,000 บาทครับค่าสมัคร 1,099 บาทครับ 99 บาทนั้นเข้าโรงเรียนบ้านทุ่งแดงครับแล้วในรุ่นประชาชนหญิงโอเพ่นครับ แชมป์รับ 5,000 บาทครับค่าสมัคร 599 บาทครับ สนจิตสนใจติดต่อได้ที่ Facebook บังหอยหอยหลอดครับ ดูกันต่อวนเวียนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เสียงด้านผู้สาประตูอย่างด้านสาภาพครับออกขวามาลูกนี้ครับยังอยู่ที่ฮะรัตพงศ์แทนเจ้าเต๋าฮะแล้วได้ไหมปั๊มอยู่ตรงนั้นแล้วสุดท้ายบอลออกเฉยฮะ เอาแล้วเรามาดูครับ
เล่นไปก่อนได้เปรียบ
เรามาดูจังหวะยัดมาแล้วมาดูจังหวะกระโดดฟาดแล้วไม่ฟาดเลยเรามาดูครับจังหวะตัดขวามายังอยู่ที่นี่ฮะสมประสงค์ ครับไม่เร่งไม่รีบครับตัดขวาแล้วขวาลูกนี้ไม่ได้บีบขวาแล้วมาดูฮะจังหวะก้มหน้าตั้งป้อมลูกนี้ยังติดโอ้ต้องบอกว่าได้ลอง2 ครั้ง 3 ครั้งแล้วยัดอีกหนึ่งทีก็ยังเข้าหมูสามประตูไปฮะ โอ้โหนี่ฮะสะอาภาพผู้สาประตู แล้วให้เร็วไล่ไวมาลูกนี้ก็ไม่พ้นไม่ผ่านดีครับบนเวียนกับตั้งกันใหม่ครับผู้สาประตูของนางราชานนท์ ครับ ต้องบอกว่าเต็มพื้นที่ดีเหลือเกินครับ
ครับ13จังหวะเมื่อกี้ที่ตัดเกมนะครับผมขอให้นะครับพี่ ย้อนหลัง ระวังระวังพี่ระวังบอลอย่างเดียว
เอาละครับแม่แต่ยังอะไรกันอยู่ครับยังอยู่ที่ธวัชชัย ธวัชชัยออกขวามาลูกนี้ของนั่นเจ้าเต๋าหรือพี่เต๋าครับมาดูครับบิดขวามานี่ฮะ โอ้แล้วก้มหน้าขวาลูกนี้ก็สุดท้ายไม่ได้ฮะ โอ้ยังอยู่นะนี่ฮะแมนธวัชชัย ยกขวามาของด้านนี้อาภาคินเสียบอลกลางทางแล้วขวาไหลขวาแล้วก็ไม่ได้โยกเข้าซ้ายตัดซ้ายก็ติดแล้วจะซ้ำอีกหนึ่งทีก็โดนเคลียร์ออกข้างไปอ่ะ
มานี่ครับ เด้งนะชัดเจน
โอ้โหแล้วเป็นใบเหลืองเลยครับผู้เล่นหมายเลข10ครับ
ระวังระวังไม่เข้าบอลไม่เข้าบอลข้างหลังข้างหลังไม่เอาเล่นที่บอลอย่างเดียวที่บอลอย่างเดียว
โอ้เรายัดมาวันนี้ก็หลุดออกไปครับ โอ้ต้องบอกว่าผู้รักษาประตูอย่างนั้นต่างข้าวแกนิ่งเหลือเกินนะ โอ้ อย่างแรกแค่ลูกตั้งแต่เส้นประตูครับ โอ้ยัดมาก็ยังไม่พอแล้วเก็บรีบามาก็ไม่พ้นในพาดีครับยังอยู่ในภาคิน โอ้โหเราตัดได้ตัวกวดหน้าตั้งมาเลยนะครับ โอ้เรางัดมาลูกนี้สุดท้าย <laughs> มาจังหวะโดนเหวี่ยงก็ฟาวล์แล้วอย่างนี้ฮะ โอ้ผู้สาวประตูอย่าง ผู้สาวประตู ผู้เล่นอย่างนั้นเจ้าแชมป์มาเรวัตฮะ โอ้รูปร่างในสูสีฮะ แต่ว่าจังหวะเหวี่ยงจังหวะเททิ้งนี่อย่างกับนักมวยเลยฮะ เอาแล้วเรามาดูหยอดมาแล้วสุดท้าย บอลจะเข้ามาสกัดออกเฉยเอาละฮะเรามาดูกันต่อจะได้ไหมยังอยู่ด้านแชมป์เรวัตหยอดย้อยมาลูกนี้ยังอยู่ด้านเจ๊แอนทะเลตัวปากช่องโยกขวาไปซ้ายสุดท้ายไม่ได้อะ
ระวังไม่เตะ
โอ้โหราชานนท์ก็ยังรับกันได้ดีฮะ แล้วจิ้มมาลูกนี้ก็เกี่ยวไม่ติดหลุดออกหลังไปครับ แล้วผู้ตัดสินต้องเช็ค นักกีฬาก่อนเลยครับ
ไหวไหม อันไหวไหม
เปลี่ยนน้องออกมาก่อนดิเฮ้ยตัวนอกพร้อมหน่อยดิ
โค้ชขึ้นไปกลาง
ไม่ได้ ไม่ได้ ดันไอ้เต้ยลงมาไอ้เจี๊ยบไป เอาไม่ใช่ตะแบ็กดีกว่า พิกิตขึ้นตะแบ็กลงมานี่
เอาละเราดูแล้วลูกตั้งแต่จากเส้นประตูครับ ทีมงานราชานนท์ชนะเพื่อ เข้ารอบ 100% ครับเป็นที่หนึ่งในสายครับ แพ้จะได้ไปสู้ต่ออีกหนึ่งนัดนะ ต้องบอกว่าถ้าแพ้นั้นจะเหนื่อยกว่าแล้วครับ เดี๋ยวเราแข่งขันนัดที่3ครับ
นับหนึ่ง บอลนำนับสอง
ลูกทุ่มครับ โอ้แล้วตัดจังหวะตัดมา rebound ได้ดีเลยครับของด้านสมประสงค์แล้วโอ้โห แม่ขาดเกินนิดเดียวครับยังอยู่ที่หน้าธวัชชัย
ที่บอลอย่างเดียวที่บอลอย่างเดียวไม่เตะนะ
ออกขวามาของด้าน เรวัตแล้วสายลูกนี้ได้ไหมถึงไหมนะครับโอ้ตรงนั้นต้องบอกว่า โอ้ยังไม่ถึงยังไม่ทันแล้วครับ คืนมาอย่างนั้นแชมป์เรวัตซ้ายแล้วยัดมาก็ไม่พ้นไม่ผ่านครับ โอ้ เอาแล้วตัดได้โตมายังอยู่ที่นี่ฮะ เจษฎา โอ้วนไปวนมาก็เป็นทีมงานของด้านที่ฮะเจแอนจะหาประตูสับมาเกินเสมอกันแล้วไหลไกลๆมาลูกนี้สุดท้ายก็ไม่ได้อีกครับ คุณเดียวกับพนักกันไปอย่างนั้นภาคิน เบิ้ล 1-2 วนกลับมาตั้งกันไปอย่างนั้นผู้สาประตูอย่างด้านสาภาพหยอดมาก็ลึกถึงด้านผู้สาประตูไปอีกครับ
รับสอง รับสาม
โอ้แล้วผู้สาประตูจับเตะออกมาลุยก็ออกข้างไปครับ โอ้ยังได้แค่เป็นลูกทุ่มเท่านั้นครับ โอ้เล่นไกลๆมาครับผมนะภาคิน โอ้หนีได้สวยเลยครับแล้วไหลออกมาที่ภาคิน
เจนยัง เจนพี่เต๋าไหม
เบิ้ลขวามา โอ้ยังอยู่ที่นั่นณัฐวุฒิคืนที่ได้ภาคิน
เออ
บุกขวามาแชมป์เรวัตหลอกขวาแล้วได้ไหมกันอย่างไรครับแม่สุดท้ายซ้ายแล้วก็
อืม
ผู้เรียงเป็นเข้ามือสามประตูไปครับ โอ้แล้วคว้างออกมาก็หลุดออกข้างไปอีกครับ เดี๋ยวนะครับลูกทุ่มครับทุ่มคืนเพื่อผู้สาประตู อยู่ที่ทางด้านภาคิน เล่นไกลๆครับออกขวาครับ โอ้อย่างนั้นณัฐวุฒิ ครับออกซ้ายมาอย่างนั้นนี่ครับแชมป์เรวัตจะพามาอ้าวเสียบอลกลางทางแล้วไหลมาโอ้จังหวะแรกต้องบอกว่านี่ฮะ โอ้ต้องบอกว่า first touch แรกต้องบอกว่ายังไม่ดีพอแล้วมาดูว่าจังหวะจะได้ดึงจะได้ไหมกันอะไรครับของราชานนท์เบิร์น 1-2 แล้วจัดมาแล้วก็โอ้โห ต้องบอกว่าเคลียร์กับเส้นเลยครับอ้าวแล้วมาดูจังหวะ rebound มาสุดท้ายก็ไม่ได้ครับ โอ้แล้วไม่มีเสียงสัญญาณนกหวีดอย่างนี้ก็ต้องเล่นต่อไปยังอยู่ด้านณัฐวุฒิ สุดท้ายบอลหลุดออกข้างไปครับ
เล่นไปก่อนได้เปรียบจบนะสวย
โอ้เราดูจังหวะยัดมาแล้วสุดท้ายก็ยังติดแล้วก็เป็นเซฟครับของด้านนี้ฮะสาภาพ โอ้ เอาละ โอ้ต้องบอกว่านำอยู่แต่ก็
เข้าเลยเข้าเลย
ยังยิงกันต่อเนื่องนะ แล้วดูคล่องเหลือเกินครับของหน้าทีมงานราชานนท์นะ
ที่บอลอย่างเดียวที่บอลอย่างเดียว
โอ้นี่ออกแนวฟุตซอลหรือไม่ใช่ไหนไรครับ
หลัง
เราดูครับขวามายังอยู่ด้านนี้ฮะ กิตกิจ กิตกิจนะ เดี๋ยวเปลี่ยนแกนออกมาทางด้านซ้ายโอ้ต้องบอกเลยว่าซ้ายแล้วก็ซ้ายครับไปเลยไปเลยครับโอ้แล้วมีตัวออกมีตัววิ่งแล้วออกมาลูกนี้โอ้โหมันสั้นเกินไปครับยังอยู่ที่พาคินนะ โอ้เดินตรงกลางมาลูกนี้ได้ไหมแค่ไหนไรครับโอ้โห ต้องบอกว่าบังเหลี่ยมบังลายไว้ได้ดีครับแต่เข้าไม่ถึงอย่างด้านโดพิเศษ โอ้จัดมาก็ยังทันนะของพาคินแล้วดูว่าจังหวะตัดซ้ายซ้ายลูกนี้ก็
อุ้ย
โอ้ไม่คิดว่าบอลจะมาถึงตัวแล้วฮะโอ้ยท่านโดนอภิสิทธิ์ครับ แล้วผู้เสาเล่นแล้วฮะ
นับสองถอยครับถอยครับ นับสาม
หยอดมาก็จับเข้ามือเสาตูครับ เราเล่นใกล้ๆครับพาคิน พาคินก็ซ้ายครับนี่ฮะแชมป์เลวัต แชมป์เลวัตให้ขวามาครับของด้านโดอภิสิทธิ์ อภิสิทธิ์ โอ้โหแล้วเสียกลางทางอย่างนี้ของด้านอภิสิทธิ์แล้วหยอดมาลูกนี้ถึงด้วยครับโอ้ต้องบอกว่าอย่างหาตาช้างของด้านนี้ฮะโอ้โห อย่างนั้นจะชนพัฒน์นะเหมือนจะปู โอ้คุณสินับหนึ่งนะถ้านับแปดนี่ต้องบอกว่ากรรมการปรับแพ้นะเอาละเรามาดูกันต่อยังอยู่ในผู้รักษาประตูครับ เล่นไกลๆมาครับณัฐวุฒิครับ โอ้ต้องบอกว่าขึ้นไม่ได้เหมือนกันนะเกมรับของด้านราชานนท์ก็ ต้องบอกว่า
ข้างหลังไม่เอาข้างหลังไม่เอาน้องข้างหลังไม่เอาเล่น
กลับไปรับกันได้ไวแล้วครับ เรามาดูว่าจ่ายลอดขามาลูกนี้ถึงไหมนะครับของด้านทีมทีมงานเจและเจทะเลสดปากช่อง โอ้แล้วหยอดแล้วย้อยมาเอาละมีโอกาส
ยิงเลย
ขวาลูกนี้ก็ยังติดบล็อกครับ
เออ ตามตาม
โอ้โห
ตาม
แล้วไปจับไล่ของนภาคิน พาคิน แล้วก็เรียบร้อย โอ้โหโอ้โหจังหวะไปเสียบอลกลางทางของท่านภาคินโดนลงโทษเลยครับ
เหนื่อยเลย
โอ้ของทางด้านนี่ฮะเจ้ากาธนากรเลยครับ โอ้แล้วถวายพานเลยฮะของด้านผู้เล่นหมายเลข22อย่างนั้นสุภวิทย์ฮะ โอ้ทิ้งห่างไว้ที่2-0เลยครับ โอ้แต่ถ้าแพ้นัดนี้ก็ยังจะได้สู้อีกหนึ่งนัดครับ แต่ว่าเวลายังไม่หมดเลยครับ ยังอยู่ครับ ยังแล้วก็ยังอยู่ที่ด้านนี้ฮะธรรมนูญครับหรือว่าต้อมธรรมนูญคือมาของเราภาคิน แล้วได้ไปแค่ไหนไรครับโอ้ แต่โดนเคลียร์ยัดออกข้างไปแล้วอ้าวสุดท้ายไม่ออกด้วย โอ้แล้วมาดู rebound แล้วได้ไปแค่ไหนไรครับ ยังอยู่ครับนี่ฮะของด้านณัฐวุฒิครับ ส่งให้ลูกทุ่มครับเจแอดทะเลสดปากช่อง โอ้โห จะได้กลับกลายเป็นโดนครับของเจแอน โอ้เรายัดมาลูกสุดท้ายไม่ได้ครับ แล้วเป็นลูกทัดบอลหรือไม่แค่ไหนอย่างไรครับ ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกตั้งเตะเท่านั้นแหละครับ
มีน้ำใจหน่อยเนาะ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม
เอาละเราไปดูว่าจังหวะยกมาก็หลุดออกหลังไปอีกครับ ยังอยู่ที่หน้าภาคิม มาบิดขวามาแล้วโอ้โหสุดท้ายเอาละโดนตัดอีกแล้วอย่างหน้าสุภวิทย์หรืออันสุภวิทย์โยกแล้วไปขวามาเอ้าหาบอลไม่เจอ เอาละแล้วมาดูกันต่อจังหวะปั๊มแล้วพาทัวร์มาโอ้ต้องบอกว่าคล่องเหลือเกินครับจังหวะ9-9ครับ โอ้นี่ฮะของเจ้าเต้ยฮะสมประสงค์ฮะโอ้สุดท้ายหลุดออกหลังไปฮะแต่เกี่ยวไม่ติดครับของด้านนี้ฮะณัฐพัฒน์ฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะเจ้าเจี๊ยบฮะ ดูว่ายังอยู่ครับยังอยู่ด้านแชมป์ในวัด เอาจากตรงกลางมาลูกนี้โอ้ต้องบอกว่าตัดหลังได้สวยเหลือเกินครับแล้วล็อกทางซ้ายมาเอาแล้วยังสไลด์ได้ดีแต่ บอลยังเป็น rebound ของด้านณัฐวุฒิครับแล้วจัดมาก็หลุดออกหลังไปอีกครับ
ครบสอง
แล้วผู้ตัดสินบอกว่าทดเวลาบาดเจ็บ2 นาที โอ้ต้องบอกว่าผู้ตัดสิน เสียงดังกว่าไมค์อีกครับ
นับสาม
เอาละ2 นาที2 ลูกครับ ของท่านเจแอดทะเลสด เพื่อไปลุ้นชี้ขาดกันที่ลูกที่จุดโทษแล้วไม่ต้องแข่งขันต่อในนัดต่อไปครับ
ระวังข้างหลังไม่เอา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 ข้างหลังไม่เอาลูก
เดิน
ระวังนะมือไม่เอาเล่นที่บอล
ไปไป